ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
เกมโบลิ่งกระดาษ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศนะครับผม นี่คือพี่โจกำลังจะพยายามสอนน้องๆเล่นกีฬาบางอย่าง อันนี้คือเป็นลูกหนักๆครับ โดดปุ๊บไปอย่างนี้อ่า ใครได้ถูกแล้ว น่าโบลิ่งครับผม สอนศิลป์วันนี้เดี๋ยวพี่โจจะสอนน้องๆทำเกมโบลิ่งอ่าเป็นประดิษฐ์พินโบลิ่งจำลองอ่าเราจะได้แบบ ซ้อมใช้ท่าของเราแบบนี้ตรงนี้อ่าปึ๊บ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เรามาเริ่มทำพินโบลิ่งกันนะครับก่อนอื่นใช้กระดาษลังครับเราจะมาวาดรูปพินโบลิ่งสองอันวาดสองรูปใช้ได้หนึ่งพินก็คือมีแบบด้านหน้ากับด้านหลังนะครับผมเรามาเริ่มวาดเป็นเส้นโค้ง มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับรูปแจกันแจกันที่ไม่มีปากด้านบน วาดลวดลายลงไปนะครับ กีฬาโบลิ่งส่วนใหญ่เขาจะไปเน้นกันที่ลูกโบลิ่งนะครับเราเน้นที่พินโบลิ่งบ้างอยากจะให้พินโบลิ่งของเรามีลวดลายบ้างอ่าเพราะฉะนั้นลวดลายยังไงก็ได้แล้วแต่ จินตนาการของเราเลยนะครับผมพี่ตัวก็จะใส่เป็นแบบลายจุดๆแล้วกันอ่าง่ายๆ แล้วก็มาระบายสีกันนะครับอันนี้ขออนุญาตใช้เป็นสีม่วงอ่อนนะครับน้ำเงินหนึ่งแดงหนึ่งแล้วก็สีขาวสองส่วน ตรงพื้นที่เล็กๆนะครับ ตรงขอบขอบพี่โตก็จะเปลี่ยนขนาดพู่กันหน่อย ในส่วนของลวดลายก็จะเว้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เลือกสีที่จะมาระบายเป็นลวดลายแล้วแต่น้องๆเลยว่าจะเลือกสีอะไรอยากจะให้เป็นสีคู่ตรงข้ามสีโทนเดียวกันของพี่โตก็เดี๋ยวใช้เป็นสีม่วงเหมือนกันนี่แหละเพียงแต่ว่าอาจจะใช้เป็นสีแบบอื่นคือไม่ใช่เป็นสีที่เป็นสีโปสเตอร์หรือสีอะคริลิกในการระบายแบบนี้นะครับ อาจจะใช้เป็นสีเมจิก โอเคนะครับนี่ที่บอกไปนะครับปากกาเมจิกจะเป็นสีม่วงเข้มหน่อย แต่สังเกตว่าพี่โตก็ระบายทับเส้นสีดำไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงไหนส่วนที่เป็นสีแห้งก็ระบายทับๆไปหน่อยนึงได้เลย ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วรอสีแห้งเก็บรายละเอียดแล้วนำไปตัดออกมานะครับตัดออกมาพี่โตก็ได้อันนี้สีแห้งแล้วนะครับในส่วนของที่เป็นเงา นะครับก็ใช้สีขาวระบายปึ๊ดปึ๊ด แบบนี้แล้วก็ตัดเส้นให้มีแสงเงานิดนึงช่วงต้นที่พี่โตบอกไปว่าต้องทำสองอันถึงจะได้หนึ่งพินใช่ไหมก็เอาเนี้ยไปทาบอ่าพอไปวางซ้อนแล้วตัดออกมาก็ได้เป็นอันนี้นะครับผมนี่ก็เป็นอันเนี้ย ซ้อนออกมาปึ๊บระบายสีม่วง ใครที่มีเวลาก็อยากจะทำลวดลายทั้งสองด้านก็ได้นะครับไม่ผิดเราจะไม่ได้แค่ประกบกันแค่นี้แล้ววางใช่ไหมครับให้มันมีความหนาของพินนิดนึงใช้กระดาษลูกฟูกครับตัดให้มันมีความหนาตามที่เราต้องการอยากได้หนามากหนาน้อยของพี่โจก็หนาประมาณสักสองนิ้วแล้วเดี๋ยวเรามาทากาวกัน แปะประกบไปแบบนี้ มันก็จะทำให้มีรอยตัดไม่เยอะหรืออาจจะมีรอยตัดแค่ครั้งเดียวเลยก็ได้นะครับตอนที่มาจบงานด้านล่างอย่างนี้ ส่วนที่เกินตรงนี้นะครับเราก็ไปตัดออกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกว่าอยากให้มันแน่นหนากว่านี้จะแปะ ประกบซ้อนขึ้นมาเลยอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่น้องๆเลยนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวรอให้กาวแห้งสักพักหนึ่งตัวก็มีอันที่กาวแห้งเรียบร้อยแล้วมาดูกันนี่ครับ จัดการเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำมาเยอะๆหลายๆอันเปลี่ยนสีเปลี่ยนลวดลายกันไปนะครับพร้อมที่จะเล่นเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็อาจจะเอา อันนี้พี่โตเป็นลูกโบลิ่งของเล่นเป็นลูกบอลพลาสติกนะครับที่มีมือจับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆไม่มีง่ายที่สุดเลยคือการขยำกระดาษอาอาจจะ ขยำกระดาษแล้วถ้าเกิดมันรู้สึกว่าเบาเกินไปไม่พอไม่มีน้ำหนักพอที่มันจะทำให้ พินโบลิ่งล้มใช้ดินน้ำมันหรือก้อนหินก็ได้นะครับไว้ข้างในแล้วก็เอากระดาษห่อ นะครับแต่ว่าต้องห่อให้มันม้วนให้มันเป็นกลมๆนิดนึงนะแล้วก็อาจจะใช้เทปกาวพันรอบๆหรือสกอตเทปก็ได้นะครับผมแล้วก็มาลองทำกันดูแต่ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดได้ทำขนาดนั้นแล้วลองเจาะรู เนี่ยกดไว้อย่างนี้มันจะได้มีมือไว้จับนะครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับพินโบลิ่งจำลองแสนสนุกของเราครับลองเล่นดูก่อนนะฮะมา ไอ้โหยาเหลือหนึ่งอันโหลุ้นลุ้นนึกว่าจะล้มหมด ที่มันกระเด็นปึ้ง กลัวตกมาไม่รู้กาวแห้งยัง รอดนี่ยังไม่เป็นไรนี่แข็งแรงนะครับผม แนะนำว่ารอให้กาวแห้งก่อนแล้วค่อยเล่น กาวแห้งแล้วอันนี้แห้งแล้วแห้งหมดแล้ว
ช่วงสอนศิลป์อินบ็อกซ์
สอนศิลป์ inbox นะครับผมมาดูกันวันนี้ เป็น ส่งมาเป็นคลิป
เริ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชชาพิมลนิพิทักษ์ ชื่อเล่นชื่อขิมค่ะ อยู่อนุบาลสามอยู่อะอยู่ปหนึ่ง อยู่ปหนึ่งสามทับห้าค่ะ วัน เอิม อายุห้าขวบค่ะ อยู่โรงเรียนสมฤดี วันนี้หนูจะมาแนะนำภาพ ที่หนูวาดขึ้นมาเอง อันนี้คือเซรามูนแมวนะคะ หนูวาด เรื่องมาเอง ส่วนอันนี้คือภาพสายรุ้งที่หนูจะวาดให้แม่ แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่สอนศิลป์คิดว่าผลงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ ขอบคุณค่ะ
แต่ที่เรารู้คือน้องขิมน่าจะชอบสายรุ้งแน่ๆเลยเพราะว่ามีอันนี้มีรูปเซเลอร์มูนรูปหนึ่งนะใช่ไหมครับเซเลอร์มูนแมวด้วยนะแล้วก็อีกรูปหนึ่งเป็นรูป rainbow สายรุ้งวาดบอกวาดให้คุณแม่แล้วเสื้อชุดที่ใส่ก็ เป็นสีแบบ rainbow เลยสายรุ้งเลยชื่นชอบความหลากหลายสีแบบนี้นะครับ happy ดูแล้วมีความสุขขอบคุณมากสำหรับคลิปที่มีความสุขแบบนี้นะครับผมส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับเอาละครับหมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์วันนี้เวลาหมดแล้วพี่โจไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน